พูดถึงยูเนสโกนะครับที่ผ่านมาเราก็จะนึกถึงการขึ้นทะเบียนมรดกโลก
ค่ะ
บุคคลสำคัญระดับโลกก็ต้องได้รับการรับรองผ่านยูเนสโกเช่นกันนะครับประเทศที่เป็นสมาชิกยูเนสโกเนี่ยก็จะส่งรายชื่อไปเพื่อให้ยูเนสโกพิจารณารับรองล่าสุดของเรามีสองท่านนะครับที่กำลังจะได้รับการรับรองประกาศเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณนะท่านก็บอกว่าเนี่ยครับเพื่อเป็นการประกาศยกย่องบุคคลสำคัญตามที่ประเทศไทยเสนอไปสองท่านประกอบด้วยศาสตราจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ในโอกาสฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีชาตกาลวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าและอีกท่านหนึ่งนะครับเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีหม่อมราชวงศ์เปียมาลากุลผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ครบรอบหนึ่งร้อยปีชาตกาลในปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับทางที่ประชุมยูเนสโก โดยสำนักงานใหญ่ยูเนสโกที่กรุงปารีสก็ได้รับการรับรองเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า มาจนถึงปัจจุบันนี้ยูเนสโกได้ประกาศยกย่องและร่วมฉลองบุคคลสำคัญเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์ไทยรวม ยี่สิบหก รายการแล้วนะครับเช่นฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็มีรายการฉลอง วันพระราชสมภพครบ หนึ่งร้อย พรรษาของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าสมเด็จย่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ฉลองวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับแล้วก็มีฉลองครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อย ปีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเมื่อ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลของหม่อมงามจิตบุรฉัตรผู้มีผลงานดีเด่นด้านสังคมศาสตร์ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาชุมชนและการศึกษาด้านวัฒนธรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ